สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้สนใจทำการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะพาพี่น้องเกษตรกรมารู้จักเทคนิคและวิธีการในเรื่องของการเสียบข้างฝรั่งในช่วงของฤดูหนาวนะครับ หรือว่าช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็สามารถ ปรับใช้ได้เช่นกันรวมทั้งพืชอื่นๆนะครับ ก็สามารถ นำวิธีการนี้ไปปรับปรุงใช้ได้เช่นกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับตามด้านหน้านี้นะครับ จะเป็น ยอดของฝรั่งกิมจูแดงเบอร์2ที่ผมนำมาเสียบข้างไว้นะครับ ก็ ติดดีแล้วนะครับ อันนี้ก็เสียบได้ประมาณสัก เกือบจะ40 วันแล้วนะครับ เป็นฝรั่งกิมจูแดงเบอร์2ครับ ผมนำมาเสียบยอดกับต้นตอของ ฝรั่งบิวมองหรือฝรั่งแดงฮาวายนะครับ ซึ่งเป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ ต้นก็ได้ประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ผมก็เลยนำฝรั่งกิมจูแดงเบอร์2นี้นำมาเสียบข้างไว้นะครับ ครับ เทคนิคง่ายๆนะครับในช่วงของ การเสียบยอดฝรั่ง กิมจูแดงเบอร์2หรือว่าฝรั่งสายพันธุ์อื่นก็ตามนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการเสียบข้างของฝรั่งครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งสายพันธุ์ไหนก็ตามที่ท่านนำมาเสียบข้างเป็นยอดพันธุ์ดีเนี่ยนะครับ ข้อควรรู้นะครับในช่วงของการ เสียบข้างฝรั่งในช่วงของ หน้าหนาวหรือว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยซึ่งเป็นช่วง ที่สภาพอากาศเนี่ยความชื้นในอากาศมีน้อยนะครับไม่เหมือนช่วงหน้าฝนเนี่ยอัตราการติดก็อาจจะลดลงบ้างนะครับในช่วงของช่วงหน้าหนาวแล้วก็ช่วงหน้าร้อนนี้ซึ่งผมก็มีเทคนิค ที่ควรทราบให้ท่านรู้นะครับว่า ในการที่เราจะนำมาเสียบข้าง ขั้นแรกก็คือว่า ถ้าหากเรานำมาเสียบข้างกลางแจ้งแบบนี้นะครับท่านก็ต้องเลือกต้นตอที่มีความสมบูรณ์นะครับไม่ว่าท่านจะปลูกไว้แล้วประมาณปีหนึ่ง5 เดือน6 เดือนหรือว่าหลายปีก็ตามนะครับท่านก็ เลือกต้นที่มีความสมบูรณ์ไม่มีโรคและแมลงมารบกวนนะครับขั้นตอนที่2ก็คือว่าถ้าหากท่านเลือกยอดได้แล้วเนี่ย ก็ขอให้เลือกยอดที่มีความสมบูรณ์เป็นกิ่งที่มี ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับเพื่อให้เนื้อของเขานี่ติดได้เร็วเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตมาก็คือว่าถ้ากิ่งมีขนาดเล็กเนี่ยอัตราการเสียบติดเนี่ยจะน้อยกว่ากิ่งที่มีขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตส่วนตัวของผมนะครับ ครับหลังจากที่เราเลือกยอดที่มีความสมบูรณ์ได้แล้วเนี่ย เราก็จะนำมาเสียบข้างนะครับวิธีการเสียบข้างผมก็ได้ทำ วิธีการไว้ในช่อง YouTube ของผมแล้วนะครับว่าวิธีการเสียบข้างแต่ละวิธีทำยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับหลังจากที่เรา เสียบข้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับในการเสียบข้างนี้ผมก็มีข้อแนะนำว่าหากท่านจะเสียบข้างในช่วงหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อนเนี่ยซึ่งเป็นช่วงที่ แดดเนี่ยมีความร้อนพอสมควรนะครับ อากาศก็มีความชื้นน้อยเนี่ยท่านก็ต้องเสียบยอดในจุดที่ตรงข้ามกับด้านที่พระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกดินนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราเสียบด้านที่พระอาทิตย์ขึ้นกับด้านที่พระอาทิตย์ตกดินเนี่ยจะทำให้กิ่งที่เราเสียบเนี่ยได้รับแสงตลอดทั้งวัน ซึ่งอัตราการคายน้ำจะสูงมากนะครับทำให้กิ่งที่เราเสียบเนี่ย ไม่ติดได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องเสียบกิ่งฝรั่งพันธุ์ดีที่เราต้องการขยายพันธุ์เนี่ยในด้านตรงข้ามกับ ฝั่งที่พระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกดินนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินนะครับด้านตรงข้ามกับพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกดินเลยนะครับเสียบให้ บังแสงไว้นะครับในช่วงกลางวันเนี่ยท่านก็จะสังเกตดูก็ได้นะครับว่า ในพื้นที่ของท่านเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นทางไหนพระอาทิตย์ตกดินทางไหนนะครับท่านก็เสียบให้ตรงข้ามกับทางพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกดินก็จะทำให้ กิ่งของเขาเนี่ย ลดการคายน้ำไปได้มากพอสมควรทำให้อัตราการติดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นครับ สำหรับการพันกิ่งนะครับการพันกิ่งเนี่ยเราก็ใช้วิธีการพันกิ่งโดยปกติทั่วไปท่านจะใช้พันมิดตาหรือว่าพันเว้นตาก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะใช้พันเว้นตาแล้วใช้พาราฟิล์มพันทับอีกทีหนึ่งเนี่ยก็ได้ไม่เป็นปัญหา แล้วแต่ท่านจะใช้วิธีการไหนก็ตามครับ สำหรับต้นตอที่เรานำไปเสียบข้างนะครับ ท่านจะ ตัดกิ่งออกแบบนี้นะครับ หลังจากที่เสียบเสร็จแล้วเนี่ยตัดกิ่งออกแบบนี้ก็ได้ หรือว่าท่านจะเก็บไว้หลังจากที่เสียบติดแบบนี้แล้วค่อยตัดก็ได้ไม่เป็นปัญหานะครับ แต่สำหรับผมเพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงานก็ ผมก็ตัดกิ่งออกแล้วก็ เสียบเลยครับ นี่เป็นอีกกิ่งหนึ่งที่ผมเสียบไว้นะครับ ก็ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มจะแตกตานิดนึงแล้ว ครับนี่เป็นฝรั่งแดงปาปิยองนะครับ ก็เริ่มเสียบแล้วก็เริ่มจะแตกตานิดนึงแล้วครับ ครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยมีเงินทองทุกท่านทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ